สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ ก็คลิปนี้นะครับมีเพื่อนๆเข้ามาถามนะครับ บอกว่า ช่วยสอนวิธีการดาวน์โหลดคลิป Reels ใน Facebook ของตัวเองนะครับให้หน่อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เลยจะมาสอนหรือว่ามาแนะนำนะครับ วิธีการดาวน์โหลดคลิป Reels ของตัวเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆเข้าไปที่ Facebook นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Facebook เนาะของเรานะครับ จากนั้นกดไปที่เมนูนะครับ ที่มีรูปโปรไฟล์ตัวเองนะครับ กดเข้าไปเลย นะครับ จากนั้นนะครับ แตะเข้าไปที่รูปตัวเองอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่คำว่า Reels นะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็นคลิป Reels ของเราทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราทำการอัปโหลดลง ใน Facebook นะครับ ทีนี้วิธีการดาวน์โหลดนะครับ เพื่อนๆก็เลือกมาคลิปหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างผมจะเอาเป็นคลิปนี้นะครับ กดขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ให้เพื่อนๆ มาคลิกตรงสามจุดนะครับ มาเลือกตรงสามจุดตรงนี้นะครับ แตะไปเลยครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆมาเลือกตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดคลิป Reels นะครับ บันทึกคลิปนี้ลงอุปกรณ์ของคุณนะครับ ก็กดไปเลย นะครับ จากนั้นก็ มันจะมี pop-up ขึ้นมานะครับ บอกว่าดาวน์โหลดโดยไม่มีเสียงใช่ไหมนะครับ เมื่อคุณใช้เสียงของผู้อื่น คลิป Reels ของคุณจะได้รับการดาวน์โหลดโดยไม่มีเสียงนะครับ ก็คือคลิปไหนที่เราใช้เพลงหรือว่าใช้เสียงของคนอื่นมาประกอบในคลิปของเราเนี่ยนะครับ เวลาเราไปดาวน์โหลดมาเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีเสียงมานะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ มันก็จะขึ้นว่าดาวน์โหลดแล้วนะครับ ทีนี้ คลิป Reels ของเรานะครับ ที่เราดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่นะครับ ทีนี้เราก็กลับมาที่รูปภาพนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะไปเลยนะครับ เนี่ยครับ คลิป Reels ของเราก็จะมาอยู่ในแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือคลิปนี้นั่นเองนะครับ ลองกดดูนะครับ เนี่ยครับ ก็จะไม่มีเสียงนะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดาวน์โหลดคลิป Reels ตัวเองมาเก็บไว้ในเครื่องนะครับ ก็ทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ